Hey, yeah, yeah. Oh, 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 oh.
I'm sick, just numb the pain. Everybody hands up if you feel the same. I'm sick, just numb the pain. I don't really wanna feel I'm going insane.
If I could just control my mind, I wouldn't need to run and hide. If I could show you all inside, then you would know what hell is like. Then you would know what hell is like.
Attack the Abyssal Dragon!
สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ ChampPABA กับช่อง PABA Channel กับการมาวิเคราะห์ตัวละครในซีซั่นแปดตัวต่อไปเลยกับตัวละครเก่าแก่อย่างโอเมก้าซึ่งโอเมก้าก็จะเป็นตัวละครที่สาบสูญแล้วก็โลกลืมไปน่าจะประมาณหลายซีซั่นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นซีซั่นสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จนปัจจุบันเนี่ยก็ห่างหายไปเลยนะครับมันมีหลายสาเหตุครับจากที่ผมวิเคราะห์นะน่าจะเป็นในเรื่องของการวิวัฒนาการตัวละคร วิวัฒนาการในเรื่องของไอเทมผู้เล่นแล้วก็ในเรื่องของ map หรือแผนที่นั่นเองซึ่งในก่อนเนี่ยในยุคที่มันรุ่งเรืองจริงๆคือในยุคแรกๆคือซีซั่นหนึ่งถึงประมาณกลางๆซีซั่นสองที่มีการ split push เนี่ยโอ้โหชิบหายวายป่วงเลยนะฮะถ้าโอเมก้าได้ตีป้อมได้โยกเลนนะครับไม่มีใครตามทันเราต้องเข้าใจในยุคนั้นก่อนนะว่าตัวละคร jungle ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบัตเตอร์ฟลายเป็นแบทแมนเป็นลิงเพราะว่าบัตเตอร์ฟลายในสมัยนั้นส่วนใหญ่จะต้องเรียก teamfight ต้องบวกทีละห้าห้าแล้วก็เข้าไปใช้ skill แล้วก็ไหลแต่พอโอเมก้ามันแยกไปเนี่ยบัตเตอร์ฟลายค่อนข้างจะเหนื่อยครับเจอโอเมก้าเปิดท่า Vanguard Mode ร้อยครับเพิ่ม mobility ตั้งห้าวินาทีนะครับแป๊บเดียวหายเลยนะครับแต่ต่อมาเนี่ยในการ jungle เนี่ยก็มีในเรื่องของนาครอสเข้ามาในเรื่องของไอริในเรื่องของโหมาหลากหลายเลยแพนด้าเลียวมะแล้วก็ mage เองก็มีเป็น assassin นะครับลอเรียลลาสก็มีการ mobility มีการ blink มีการอะไรอย่างเงี้ยนะคนก็มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะก็มีไอเทมอย่าง Firestorm Bow เข้ามานะ Firestorm Bow เข้ามาเนี่ยมันก็แยกให้เป็น ดี พี เอส แล้วก็ตีเป็น balance ใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยมันทนไม่ค่อยได้ครับโอเมก้าเป็นตัวละครที่มีเกราะค่อนข้างสูงแต่มันก็มักจะออกเป็นเกราะไฟก่อนพอออกเกราะไฟก่อนเนี่ยมันก็จะบอบบางต่อการตีเวทอ่าตอนนั้นไอรีไปออก Firestorm Bow เนาะตีไอรีก็ trade ชนะนะครับหลายๆตัวเข้ามาก็ยากขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้ map มีการปรับเปลี่ยนครับผม map เนี่ยในเรื่องของแผนที่ในการตี buff แต่ก่อนก็คือตีคองก็คือได้ buff ถูกไหมได้อะไรแบบเดี๋ยวนี้มีมังกรออกมาเพราะนั้นในการ split push ก็ยากขึ้นมังกรก็จะช่วยดันให้บ้านแตกไวขึ้นเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องรีบกลับมาการบ้านนั่นเองนะนี่คือวิวัฒนาการในเรื่องของผู้เล่นก็ตามเนี่ยเขาเริ่มมีความรู้ครับในการใช้ในการออกมุรามาสะ ในการเอ่อซื้อแบบอาโกนี่มีการซื้อแบบทารอนมาเจาะ พวกนี้ก็มีผลทำให้โอเมก้าเนี่ยไม่มีบทบาทและหน้าที่ครับ วันนี้เราจะมาพูดมาคุยกันเรื่องของบทบาทและหน้าที่ของโอเมก้าที่ชัดเจนมากขึ้น เพราะแต่ก่อนเนี่ยเป็นตัวละครที่มันไม่สุดสักทาง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเอามาโรมมิ่งก็ไม่สุด ไม่ว่าจะเป็นในการเอาไป offlane เอาไปยืนเลนก็ไม่สุด ตั้งแต่ซีซั่นสามแล้วเกิดอะไรขึ้นนะวันนี้เราจะมาคุยกัน ในเรื่องของการจัดไอเทมครับมีไอเทมสองชิ้นที่ทำการ matching เกิดขึ้นครับ matching ก็คือการจับคู่และเกิดประสิทธิภาพที่สมบูรณ์แบบแล้วก็เอื้อกันนะครับเป็นไอเทมที่ไม่ใช่แค่โอเมก้านะแต่เป็นไอเทมสำหรับหลาย ๆ ตัวละครในซีซั่นแปดซึ่งผมจะมาพูดมาคุยกันในช่วงของการจัดไอเทมนะครับแล้วก็ในเรื่องของ rune นะฮะแล้วก็แยกย้ายกันไปทำมาหากินครับผมโอเมก้าเนี่ยเริ่มแผ่วมาน่าจะประมาณกลางๆซีซั่นสองจนขึ้นมาประมาณต้นซีซั่นสามเนี่ยก็คือแผ่วยาวเลย เนื่องจากนะครับคนตื่นตาตื่นใจกับตัวละคร mobility อย่างเช่นนาครอสอย่างเช่นแพนด้าอย่างเช่นเรียวมาที่มีการแบบเฮ้ยพุ่งได้อะไรได้นะ มีไอรีนะมัน dash ได้ สาม ครั้งมีมูลาดเข้ามาอีกนะแล้วก็มี assassin ที่เป็น mage อย่างลอเรียลอย่างลาสเข้ามา จึงทำให้โอเมก้าเนี่ยค่อนข้างที่จะหายไปเลยนะครับ split push ยากขึ้นนั่นเองนะพอถูกจับไปยืนในเรื่องของเลนแล้วเนี่ยความกดดันให้อยู่เลนน่ะมีประโยชน์อะไรครับผมในเรื่องของการ trade ก็แพ้เขาโอเมก้าจัดว่าเป็นตัวละครที่ base armor เยอะมากหรือเกราะพื้นฐานเนี่ยเป็นร้อยนะครับน่าจะรองจากช้าง อยู่ในกลุ่มเทรนช้างเอ่อโอเมก้าปลาหมึกอะไรพวกนี้เกราะจะเยอะๆเป็นร้อยโดยด้วยการที่เขาต้องออกเกราะไฟนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมเขาต้องออกเกราะไฟนะพอเกราะไฟเกิดอะไรขึ้นครับเกราะโคตรเยอะเลย แต่แพ้ตัวตีเป็น True Damage ไม่ว่าจะเป็นมาลอชก็ดีซานิสก็ดีนะครับที่ตีเป็น True Damage เนี่ยและตัวหลังมาโอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับเอมิลงเอมิลี่มีลิกเตอร์มีอะไรอย่างเงี้ยโอเมก้าเนี่ยเอาจับลงดินไปเลยครับไม่มีทางได้เล่นอีกต่อไป มันเป็นตัวละครที่หายไปเลยนะครับมีคนถามนะพี่แชมป์ Paba ครับทำไมเอามาโรมมิ่งในเมื่อพี่จะไปทรมานมันทำไมจับมันไปยัดในเลนทำไมในเมื่อยืนในเลนมันก็แพ้นะครับความสามารถของมันคือการตีสิ่งก่อสร้างถูกไหมในสมัยก่อนในการเล่นเนี่ยคนก็ชอบทิ้งบ้านทิ้งช่องทิ้งป้อมทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับวิ่งมั่วเลยนะครับป้อมมันก็แตกสิหลังๆมีการแข่งนะครับมีการดูแข่งเฮ้ยตัวนี้มันคือ offlane นะไอ้ลิมิกมันยืนเฝ้าเลนไอ้นี่ offlane มึงห้ามไปไหนมึงอยู่บ้านนะโอเมก้าเนี่ยน่าสงสารมากครับป้อมอยู่ข้างหน้าแต่ทำอะไรไม่ได้นะครับต้องผ่านเรียวม้าให้ได้ พอไปถึงเรียวม้าเจอเรียวม้าแกล้งอีกครับเรียวม้า trade ชนะเจอวันเดอร์แมนอีกเจอน้องแม็กตีเป็น True Damage อีกเจออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะโอเมก้าก็เป็นหุ่นกระป๋องน่าสงสารไปเลยนะครับถามว่าจับมามาโรมมิ่งดีไหมนะครับเราจะมาวิเคราะห์ว่าทำไมถึงไม่ถูกจับมาเป็นโรมมิ่งหนึ่งนะครับการที่เป็นโรมมิ่งต้องมี mobility สูงสูงโรมมิ่งแปลว่าสัญจรแปลว่าการเดินทาง เพราะนั้นตัวละครที่มี mobility หรือการเคลื่อนที่มันย่อมสัญจรได้ดีถูกไหมนะครับในเรื่องของ mobility ของ Omega เองเนี่ยนะครับจัดจ้านที่สุดในย่านนี้ละนะครับโหดมาก mobility ก็คือถ้าอะไร Vanguard Mode ใช่ไหม Vanguard Mode เนี่ยห้าวินาทีสมัยก่อน คือวิ่งได้แว้นเลยเหรอครับแว้นเป็นวินมอไซค์รับจ้างเลย แต่มีข้อเสียครับ ข้อเสียของเขาคือ skill stun สอง stun นะครับแล้วก็ skill ultimate skill เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า Animation นะครับคือส่วนสำคัญของการ roaming การ roaming ควรจะมี Animation ที่ว่องไวนะครับ stun เร็วนะครับ ถ้าคนเล่น DotA เนี่ย คุณต้องเข้าใจตัวละครอย่าง Sand King ใครเคยเล่น Sand King คือแมงป่อง มันมีแอนิเมชันที่เร็วมาก ทิมทิม stun เนี่ย เพราะนั้นในการสร้างจังหวะมันค่อนข้างจะดี แต่ถ้ามองกับการโอเมก้า stun ช้ามากครับแอนิเมชันเนี่ย กว่าจะยึกไหลนะครับท่า Cast Mode ใช่ไหม Cast Mode หรือท่าสอนกว่าจะยึกไหลกว่าจะยึกยักยึกยัก stun ไม่ทันบ้านทันช่องเขาครับ และในการวิเคราะห์อีกอย่างหนึ่งก็คือ base นะครับ base damage ของสอง skill นี้นะครับ ซึ่งจะเป็นสอง skill หลักของการโรมมิ่งเนี่ย พบว่ามันกลางๆ ไม่ได้มี damage สูงเลยนะครับ ถ้ามี damage สูงหมายความว่ายังไง หมายความว่าคุณสามารถที่จะไป last buff ฟ้า buff แดง หรือคุณพยายามที่จะต้องเข้าไปกดดัน mage ได้ดี แต่ตรงนี้ base มันกลางๆ แต่มันให้น้ำหนักไปในเรื่องของสเกลในเรื่องของค่า เอ ดี ที่คูณเข้ามา เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้คืออะไรครับผม คือต้องการ item สูงมาก ต้องการเงินสูงมากนะครับ เพราะนักแข่งหรือคนเล่นที่เก่งๆเนี่ยที่เขาคิดเป็นเนี่ยเขาก็เลยรู้ว่าอ๋อตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ต้องใช้ของ เพราะนั้นถ้าจับมันไปวิ่งหน้าวิ่งหลังวิ่งเล่นเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะไม่ดีมั้งนะมันก็ไม่โหดไงก็เอาไปยืนเลนซะนะครับมันก็เลยกลายเป็นตัวละครที่ครึ่งครึ่งกลางๆไปในที่สุด แต่วันนี้ในซีซั่นแปดใน patch วันที่ หก เดือน สิบสอง นะครับที่ผ่านมาเมื่อสัก สอง สัปดาห์ที่แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ มีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ครับผม มีการเขาเรียกว่าอะไร nerf Vanguard Mode ลง Vanguard Mode แต่ก่อนนะครับเอ่อ movement speed อยู่ที่ประมาณ ห้า วินาที ตอนนี้เหลือแค่ สาม วินาที เขาจะบอกอะไรคุณครับ คุณเข้าใจไหม เขากำลังจะบอกคุณว่าอย่าเอาไป split push นะครับเขาเลยเหลือแค่ สาม วิ คือ split push มันไม่มีประโยชน์แล้วเขาลดลงแต่การลดลงของเขานะครับไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากนัก เท่ากับท่า สอง ที่เปลี่ยนไป คือถ้า stun อย่าง Cast Mode มีแอนิเมชันลดลงนะครับ ถ้าใครเคยเล่นเอ่อโอเมก้าบ่อยๆนะจะเข้าใจว่าซีซั่นนี้ stun ได้ไวขึ้น พอ stun ได้ไวขึ้นคืออะไรครับผม ส่งผลให้ตัวโอเมก้าเนี่ยสามารถสร้างจังหวะในช่วงต้นเกมได้ดีมากขึ้นขึ้นครับ แต่ตรงนี้ไม่ใช่ไฮไลท์ครับผม ไฮไลท์ตรงนี้อีกทีหนึ่งก็คือ Ultimate Skill ของเขา Ultimate Skill ของเขาเนี่ยแต่ก่อนคือหมุนสร้าง damage อย่างเดียว แต่ตอนนี้สามารถผลักศัตรูออกไปนอกวงได้ เพราะนั้นมันมีดาบสองคมอย่างหนึ่งคือ ถ้าผลักศัตรูออกไปรอบวง ไอเทมชิ้นหนึ่งที่ถูกตัดออกไปคือเกราะไฟนะครับ เพราะเกราะไฟคือไอเทมนัว fight คุณต้องเอาเอ่อตัวไปคุกคีเขาแล้วคุณไปเตะเขาออกแล้วเกราะไฟมันจะทำงานใช่ไหมเกราะไฟมันก็ไม่ทำงานถูกไหม เพราะนั้นเออเขาพยายามจะใบ้ให้คุณว่าเอาเกราะไฟทิ้งไปซะ พอเอาเกราะไฟเกราะไฟคือไอเทมในการ offlane ในการยืนเลนในการ trade lane เพราะนั้นเกราะไฟถูกเตะออก เพราะนั้นสิ่งที่คุณต้องเข้าใจตอนนี้คือโอเมก้าจะมีบทบาทในการโรมมิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเอง นะครับ แต่ข้อดีของมันเนี่ยนะมันจะเกิดการผสมผสานเกิดขึ้น เช่น สมมุติเรารบกันอยู่ ห้า คนนะครับรบกันชิบหายวายป่วงเลย แล้วก็ตายห่าตายโหงหมด เหลือแท้งอยู่ สอง ตัวนะครับ เหลือโอเมก้ากับสายแท้งตัวหนึ่งคือลัมเบอร์ ข้อเสียของสายแท้งที่รอดชีวิตนะคืออะไรนะครับ ตีป้อมไม่เข้านั่นเอง การตีป้อมไม่เข้าคืออุปสรรคของสายแท้งที่เหลืออยู่นะครับสาย carry ก็จะพิมพ์บอกเลย ถอยเพื่อนถอยถอย เดี๋ยว carry เกิดเจอกัน เดี๋ยวกูเกิดเดี๋ยวกูตามไป มึงถอยมึงถอย แต่ต่อไปครับนี่คือข้อดีของโรมมิ่งอย่างโอเมก้าซึ่งอาจจะอาจจะติด meta หรืออะไรก็ไม่ทราบนะ อันนี้ต้องลองดู มันสามารถตีสิ่งก่อสร้างได้แรงนั่นเอง เพราะนั้นถ้าเหลือแท้งระหว่างแท้งกับแท้งเนี่ยโอเมก้าสามารถปิดเกมได้นั่นเองครับ สามารถเก็บป้อมได้ สามารถที่จะทำลายสิ่งก่อสร้างได้ ตรงนี้คือจุดเด่นของโอเมก้าในเส้นนี้ แล้วมีไอเทมปรับใหม่นะครับ เช่นไอเทมสนับสนุน เกิดอะไรขึ้นกับไอเทมสนับสนุนที่เข้ามาน่าจะประมาณซีซั่นเจ็ดใช่ไหมไอเทมสนับสนุนที่เข้ามาคือการเพิ่ม Mobility ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณซื้อ gem แค่เม็ดเดียว ไอ gem ต้นเกมอ่ะ gem เขาคือไอเทมสนับสนุนอ่ะ ไอตัวนี้แหละครับคือ Mobility ที่ทำให้โอเมก้าเนี่ยสร้างจังหวะได้ดีขึ้น เพราะแต่ก่อนโอเมก้าไม่มีไอเทม Mobility คือคุณต้องซื้อไกอา Standard อ่ะกับรองเท้า Hermes Select อ่ะคุณคิดภาพสิ โอ้มันต้องใช้เงินมหาศาลแค่ไหนอ่ะถึงจะได้ไกอา Standard อ่ะคุณเป็นสายแท้งอ่ะนะครับแต่ตอนนี้มีไอเทมสนับสนุนแล้วโอเมก้าเนี่ยจัดว่าเป็นตัวสร้างจังหวะไอตัวท่าที่มันผลัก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 เนี่ยถ้าคนใช้ดีๆเนี่ยมันสามารถผลักศัตรูเข้ามาในป้อมได้นะ เช่นถ้าคุณโรมมิ่งเนี่ยคุณเห็นเพื่อนโอเคแวนอยู่ซ้ายเนี่ยกำลังโดนรังแกเลยนะเอ่ออีกตัวนึงก็กำลังถลำจะตีบ้านเนี่ยโอเมก้าสามารถอ้อมไปข้างหลังแล้วเปิด ulti ถีบสองตัวเนี้ยที่กำลังรังแกเพื่อนเราอยู่รังแกแวนเนี่ยให้ผลักเข้ามาโดนป้อมตีตายห่าได้เลยนะครับ นี่คือข้อเด่นของโอเมก้าที่จับมาโรมมิ่งก็ถือว่าโอเค และเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการจัดไอเทมกันเลยครับผม เข้ามาดูในส่วนของเซตไอเทมโอเมก้าในซีซั่นแปดกันเลยดีกว่านะครับว่าควรออกไอเทมแบบไหน ซึ่งเซตไอเทมที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเซตไอเทมของช่อง PABA Channel ในซีซั่นหกนะครับ ซึ่งซีซั่นนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้น คุณจะดูไอเทมเซตนี้เนี่ยดูมันจะดูร้ายดูร้ายนิดๆนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในเมื่อคุณโลมมิ่งไม่ได้อะคุณจะทำอะไรคุณก็ต้องยืนเลน ผมจึงจับมันยัดในส่วนของความดุเข้าไป Broken Spear ไปเลย เพราะว่าตัวคูณ เอ ดี มันเยอะคุณก็ต้องยัดเยียดเข้าไปออกก่อไฟมา trade ออกรองเท้ามา balance Frost Cape มาสร้าง ซี ซี ต่อเนื่องออกมุลามาสามาตีช่วงท้ายเกมคือ คือกูจะไม่มองป้อมอีกต่อไป แต่กูจะต้องผ่านตัวมึงก่อนแล้วกูก็ค่อยไปทะลุไปหาป้อมนะครับกูจะไม่โดนรังแกอีกต่อไปนี่คือเซตที่มันดูดุร้ายดุร้ายนิดๆนะฮะแต่ถามจริงๆ ถ้ามองลึกๆก็ยังสู้ไม่ได้อยู่ดีแหละ ถ้าไปเจอตัวแบบ โอ้โห ตีเป็น True Damage ตีเป็น balance เพราะนั้นเนี่ยในซีซั่นแปดเนี่ยเขาปรับแล้วนะครับ ให้มันมีหน้าที่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมันสุดโต่งเลยในการโลมมิ่งแน่นอนนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า หนึ่ง Cast Mode ลด Animation สอง Ultimate Skill สามารถผลักศัตรูได้นะครับ อ่าแล้วมีในเรื่องของไอเทมที่มีการปรับมาไม่ว่าจะเป็นไอเทมสนับสนุนหรือ สอง ไอเทม matching นะครับที่เข้ามา ก็ดีมากขึ้น เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจัดกันเลยครับผมไอเทมในกลุ่มของการโรมมิ่งนะครับผมเลือกเป็นไอเทมตัวนี้นะครับผม Soul Storm นะคือการเพิ่มเกราะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำให้เกิดการวิ่งไวขึ้นนะฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับความเร็วการเคลื่อนที่รองเท้าเนี่ยผมแนะนำให้เป็นรองเท้ากันเวทครับเพราะอะไรเพราะว่าเกราะในเรื่องของ base armor เราเยอะอยู่แล้วมาเป็นร้อยเราต้องการความเป็น balance physical armor กับ magic resistance ใช่ไหมโอเคครับดูไอเทมชิ้นที่ สาม ดีๆนะครับจับตาดูดีๆไอเทมชิ้นนี้จะเป็นไอเทมที่เรียกว่า The Aegis นะครับ เพราะอะไรนะครับเพราะว่า Ultimate Skill มีการปรับให้มีผลต่อ team fight มากกว่าแต่ก่อน แต่ก่อนเนี่ย ulti ไปก็งั้นๆแหละนะครับมันก็ไม่ค่อยแรงด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ ดี เองนะครับคุณต้องมี damage ถึงจะปั่นมันเข้าบางทีปั่นไม่สะกิดเลย แต่ตอนนี้ไม่ได้มองที่ damage แล้ว แต่มองเรื่องของ ซี ซี การเตะแล้วนะครับ การทำลาย team fight การทำลาย position นะครับไอตัว Carry ดี พี เอส ก็ดี หรือตัว Mage ดี พี เอส ก็ดีที่ต้องการการสแปมหรือต้องการที่จะยืนอยู่นานๆเนี่ยแต่คุณไปโดนทำลาย position อะ ทำลายตำแหน่งการยืนอะนะครับโดยโอเมก้าเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้อ๋อป่วนนะครับตอนนี้ แต่การที่เอา Aegis มาเพื่ออะไรตอบโจทย์อะไร ลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันสามารถทำให้โอเมก้าใช้ ulti ได้รัวๆนั่นเองครับผมการใช้ ulti รัวๆเนี่ย ulti มีผลเนี่ยการได้ max mana มา สี่ร้อย มีผลครับ ใครที่เป็นแฟน .A คุณจะเข้าใจคำพูดของผมนะฮะตัวละครอย่าง Earthshaker Tidehunter นะครับแล้วก็ Tiny สามตัวนี้จะเจอปัญหาอะไร mana ไม่เพียงพอนะครับ Earthshaker เนี่ยต้องการสาม combo blink เข้าไปจะใช้ combo จะใช้ ulti เพราะ ulti มีผลกับ team fight แต่เสือกโดน burn mana โดนสายมันมีในเกมเอ่อ .A มันจะมีไอเทม burn mana บ้าง มีตัวละครที่ burn mana เข้าไปสะดุดครับ นะครับต้นต้นรถเป็นอะไรนะครับผมสตาร์ทไม่ติดนะครับผมตายในวง fight พวกนี้จึงในเกม .A เขามีการสร้าง balance ขึ้นมาโดยการเติมในเรื่องของไอเทมคาถาฟ้าหรือ Scepter เข้ามานะครับเพิ่ม mana ขึ้นมา ROV ก็เช่นกันครับ ROV เนี่ย Scepter ที่มีการ max mana เข้ามาเนี่ยก็คือ The Aegis นั่นเองนะครับแล้วที่ผมเกริ่นไว้ในข้างต้นว่าไอเทมที่มัน matching กันคือไอเทมชิ้นไหน แต่แทนมันก็คือ Amulet of Longevity นั่นเอง โอ้โหไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทมที่มีการปรับนะครับปรับแบบ หน้ามือเป็นหลังเท้าเลยนะครับ คือคนจะไม่เข้าใจแน่แล้วก็หลาย ๆ ช่องคงยังไม่แนะนำนะแต่ผมจะบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยแต่ก่อนเลือดมัน พันเจ็ดร้อย เพิ่มมาเป็น พันแปดร้อย จากฟื้นฟู หนึ่งร้อย กลายเป็นฟื้นฟู ห้าสิบ แต่สิ่งที่มันถอดออกไปเลยนะน่าจะเป็นในเรื่องของการเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด แล้วก็เรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการฟื้นฟู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือแต่ก่อนเนี่ยมันจะเหมาะกับตัวละครที่เป็น full tank นั่นเอง นะครับเป็นทาร่าเป็นอะไรที่ฟูฟูแล้วเกิดอะไรขึ้นครับไอเทมตัวนี้เนี่ยไม่เกิดเพราะว่าคุณไปเจอตัดฟื้นฟู คุณไปเจออาโกนี่ราคาที่แพงหูฉี่เลยนะครับทำให้เอ่อ ตัว Amulet of Longevity เนี่ยในช่อง PABA Channel แทบจะสาบสูญเลยนะ ไม่เคยเอามาออกเลยอ่ะมีไม่มีกี่มีไม่ถึง สอง ตัวที่มาออกอ่ะนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ Amulet of Longevity ในซีซั่นแปดเป็นต้นไปอาจจะเห็นช่อง PABA Channel หยิบมากขึ้น เพราะอะไรนะครับ เพราะว่ามันมีขึ้นมาคืออะไร Longevity นะครับ เมื่อไม่ได้ต่อสู้จะฟื้นฟูพลังชีวิต สองเปอร์เซ็นต์และดูตรงนี้ให้ดีนะครับ ขีดเส้นใต้แล้วและ mana หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อวินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณเป็นแท้งที่ต้องการ mana ต้องการ Ultimate Skill ต้องการเดินเกมต่อเนื่อง ต้องการการโลมมิ่งอ่ะนะครับ มาจับคู่กันระหว่างเอ่อ Amulet of Longevity กับ The Aegis เนี่ย เฮ้ย The Aegis เพิ่ม Max Mana นะครับลด cooldown ใช้ได้บ่อยนะครับ Amulet ฟื้นฟูเว้ย เพราะนั้นในการเปลี่ยนคุณลองไปเล่นดูนะ อันนี้ผมแนะนำเลยนะ คุณลองลองดูอ่าอลิสนะครับดูนะลัมเบอร์อ่าเอลัมเอ่ออะไรอีกอะที่เป็นแบบใช้ skill บ่อยๆอ่ะแล้วก็มีผลอ่ะเซตนี้เป็นเซตที่ค่อนข้างจะเอ่อ success มากสำหรับคู่นี้ คือตอนนี้จาก full tank เป็นไอเทม roaming ร้อยเปอร์เซ็นต์คือตัวนี้นะครับ เนี่ยวิธีการดูว่าไอเทมไหนเป็นไอเทม roaming ให้คุณดูตรงนี้ครับ ราคาถูกๆนะครับไม่ถึง สองพัน นะครับ พวกนี้มักจะเป็นไอเทมของกลุ่มโรมมิ่งนะครับไม่ถึง สองพัน เพราะอะไร เพราะว่าหลักการของโรมมิ่งก็คือการหาเงินน้อยๆ ใช้เงินน้อยๆ ใช้ประหยัดแต่เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะครับ เพราะว่าโรมมิ่งเป็นตัวละครที่ต้องจนอะหลักการมันก็คือต้องจนอะจนที่สุดในทีม การที่คุณจน เพราะนั้นคุณต้องใช้เงินให้ประหยัดใช่ไหมคุณอาจจะต้องกินข้าวที่ไม่ใส่ไข่ดาวนะครับ กินธรรมดา แต่ได้สารอาหารเท่าเดิมอะไรเงี้ย คือคุณต้องใช้เงินให้เป็นอ่ะ การเป็นโรมมิ่งนะครับผม ก็ถือว่า Amulet กับอันเนี้ยจับคู่กันที่ผมพูดแล้วนะครับ โอเค ต่อมาไอเทมต่อมาก็น่าจะเป็นในเรื่องของการเวทใช่ไหมการเวทเราไม่มี ก็จะเป็นเอ่อตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ Medallion of Toil นะครับ สุดท้ายเนี่ยตามเกมครับผม ไอ้ส่วนของตามเกมเนี่ยผมก็แนะนำว่าเออถ้าเจอสาย dam โหดก็จะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นตัวตีไวๆหน่อย คุณเดินช็อตไวๆหน่อยคุณก็จะเป็นตัวนี้อ่าตัด ดี พี เอส มัน ซึ่งเราก็มี ดี เอ จี แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็มีได้นะฮะ คือเราจะไม่ใส่เอ่อไอเทมเขาเรียกว่าอะไร damage เลยสำหรับโอเมก้าที่เป็นโรมมิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือถ้าแบบจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดหน่อยไม่ได้คิดอะไรมากนะ ก็ซัดเป็นไกอา standard ไปเลยครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนเรื่อง rune เนี่ยไม่ต้องมีอะไรยากเลย rune หนีง่ายๆ สบายๆนะครับ หนึ่ง สีแดง Golden Body สอง สีม่วง Protect สาม ก็คือ Prowess นั่นเองนะครับ เป็น rune roaming สายแท้งหลักๆ ไม่ได้แบบพิสดารอะไรมากมายนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ ผมฝากไว้เลยนะครับว่าโอเมก้าสามารถนำมาเล่นโรมมิ่งได้แล้ว แล้วก็ support เรียบร้อยดีมากๆนะครับ ถึงว่า base มันจะกลางๆนะครับ มีคนถามพี่ครับ base มันกลางๆไม่ใช่เหรอพี่มันตีเบา คือ ตอนนี้ไม่ได้เน้นแรงเน้นเบาแล้ว เน้นคือ ซี ซี จาก Ultimate Skill กับท่า สอง Cast Mode ที่เฮ้ยมันสร้างจังหวะได้เร็วขึ้นนะ แล้วก็มีในเรื่องของไอเทมเพิ่ม Mobility เข้ามาตั้งแต่เลเวลต้นๆนะครับทำให้คุณสามารถที่เข้าไปเทรดได้เข้าไปสนับสนุนเพื่อนได้ดีมากขึ้นนะครับ ก็คือโอเมก้าไม่โดนรังแกอีกต่อไปนะ แต่จะไปรังแกคนอื่นแทนป่าระวังตัวไว้นะครับผม โอเคครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมมาเป็นเวลานานขอขอบคุณครับ